สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอก พ่อนิ่มก็ตกแต่งนะคะ ชาดัดนะคะต้นชาดัด ต้นที่สิบแล้วใช่ไหมพ่อ
หกหนึ่งแปด
แปดแล้วบอกอันนี้
มันมีแปดต้น
อ๋อต้นที่แปดโอ้สิบมาที่ไหนเนี่ย อ๋อสิบที่นู่นพีระมิดเดี๋ยวไปเอามาไว้ด้านหน้าเพราะว่า เราจะย้ายอยู่ตอนเย็นๆก่อนถ้าไม่งั้นมันจะเหี่ยว นี่นะคะหัวใจแดดมากค่ะตอนนี้เปรี้ยงเลย นี่นะคะอันนี้ก็ได้ต้น กระทกลกนะคะหรือว่าต้นอะไรเนาะ เอฟ ซี เม้นมาอยู่ สวรสนะคะได้หนึ่งต้นนะคะเนี่ย นี่ เอฟ ซี ดูนะคะโอ้ยอีกอย่างเด้ บิ๊กเอ็มมาคาบถุงมาแทนเนาะ นี่นะคะหนึ่งต้นแต่ว่าแตกยอดเป็นสี่เป็นห้านะคะเดี๋ยวเราก็จะลุ้นกันเนาะ นี่ค่ะอุ้ย พ่อนิ่มเอาไม้มาเสียบไว้นะคะให้เลื้อยไป นี่ นี่นะคะหัวใจ อันนี้ก็อ้วนๆนะคะเอียงมาทางนี้แล้วอันนี้ก็ มันน่าจะเป็นที่รากเขาหรือเปล่า เดี๋ยวต้องได้ถอดไม้ค้ำนี่ออกก่อนเพราะว่ามันจะไปนู่นละ เป็นเพราะเราใส่น้ำเยอะแล้วถังมันเอียงหรือเปล่า มันอยากจะไปฝั่งถนนหมดทุกอันละได้ มันหล่มเวลามันหนัก นี่ค่ะ อันนี้เป็นหงส์นะคะ อันนี้เป็นกวาง นี่ก็กวาง นกยูงลำแพนนะคะแล้วก็หัวใจช้างก็เรียบร้อยหมดแล้วค่ะ ตกแต่งเช้านี้ก็เรียบร้อยนะคะ ไม้ดัด แล้วอีกต้นนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ นี่นะคะด้านหน้าก็จะประมาณนี้แหละ เสียงรถใครเนาะ นี่ค่ะแดดเปรี้ยงมากเลยตอนนี้ คุณแม่ว่าจะมา เก็บมะเขือนะคะตอแหลเหลืองๆนี่โอ้เยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าต้นทรุดโทรมแล้วค่ะนะคะไม่ได้ดูแลนานละ เดี๋ยวเราก็ จะเก็บนะคะหมากที่เสียๆเน่าๆออกให้หมดนะคะแล้วก็ดายหญ้าออกก่อนแดดอ่อนก่อนนะคะ นี่ เพราะไม่งั้นไม่ได้ค่ะมันไม่ขึ้น เราจะเอาไปทำอะไรดีเนาะ นี่นะคะ น่าจะเหลือนะคะตะกร้าอันนี้ในแบบแห้งก็มีอันนี้ไปเพาะได้นะคะ มะเขือ มะเขือตอแหลมะเขือไอ้นั่น ใช่มัน นั่นเยอะมากเลยพ่อแล้วเราก็จะเอาปุ๋ยใส่ให้มันขึ้นใบใหม่ ลูกมันไม่มีมีที่ขึ้นแล้วค่ะเพราะว่าดกมากเลยมันเลยแก่ค่ะนี่ ดูนะคะแต่ละต้นเพราะว่า กินไม่ทนกินไม่ไหวอันนี้ มะเขืออันนี้ก็โอ้โหนี่เอาไปเพาะพันธุ์ได้นะคะอันนี้เขาเรียกว่ามะเขือ ขาวเจ้าพระยามะเขืออะไรนะ มะเขือไข่เต่านะคะอันนี้นี่ อันนี้เป็นมะเขือไข่เต่า โอ้ยเหลือง เหลืองเต็มต้นเลยค่ะ แบบกินได้ก็มีค่ะด้านหลังนะคะมีอยู่ อันที่กินได้ อันนี้ดูดูดูนะคะนี่ เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ดูป๊อ เหลืองจน เหมือนอะไรเลย นี่ เมื่อวานนี้พ่อนิ่มก็เก็บไปต้มแล้วนะคะตั้งเยอะเลยนี่ที่กินได้นะคะ ต้นหนึ่งนี่ก็มีห้าหกลูกเจ็ดลูกนะคะนี่ขึ้นใหม่ๆเรื่อยๆอันนี้เราก็ใส่ปุ๋ยนะคะดูแลใหม่ก็ได้อีกแล้วค่ะมะเขือ แต่ที่สำคัญก็นี่แหละนี่ค่ะดูนะคะ ตอแหลจริงๆโคตรตอแหลโคตรดกเลย ไม่ไหวขนาด <laughs> ลูกๆก็ยังไม่เก็บ แต่มันก็เปาะดีนะคะ สำหรับเจ้ามะเขือตอแหลเนี่ย เปลือกมันก็ใช้ได้นะกินกับป่นก็ยังได้ นี่ แสดงว่ามะเขืออันนี้เรามีสองต้นเนาะนี่ มะเขือไอ้นี่นะนี่ เดี๋ยวคุณแม่จะเอาออกให้หมดก่อนเอาไปเพาะพันธุ์มัน มะเขือไข่เต่า เอฟ ซี ดูนะคะแต่ละต้นป้าทีโททีถัง คุณนะ ทั้งเขียวทั้งขึ้นใหม่ทั้งเหลืองทั้งอะไรนู่น โอ้ย กินบ่ไหวกินบ่ทน นี่ค่ะถั่วพูของเรา เป็นหมากแล้วตัวนี่ เอฟ ซี ค่ะนี่ แดดร้อนจนมัน เน่ามันเปื่อยนะคะนี่ เป็นทรงพุ่มแล้วโอ้เป็นทุกต้นแล้วนะคะนี่เป็นทุกทุกซุ้มแล้ว อันนั้นก็เป็นเหมือนกันน่ะแก่แล้วไม่ได้กิน ก็เริ่มออกดอกแล้วค่ะนี่ พริกนะคะทุกคนเก็บทุกวันทุกวัน ดินนี้ทำให้แบบ ใส่ปุ๋ยขนาดไหนนะคะทุกคนก็จะประมาณนี้แหละนี่ ใบเขาก็จะเหลืองเหมือน ดินมันอยู่ก้นบ่อเนาะไม่รู้จะทำยังไงเอา ขี้ถ่านมาใส่ก็แล้วนะคะเอาอะไรมาใส่ก็แล้วก็เขียวๆนิดนึงแล้วก็เหลืองเหมือนเดิม จะทำยากหน่อยนะคะดิน มันเหนียวเนาะถ้าถอดรองเท้าเข้ามาแล้วโอ้ย ติดนะคะ ป้าแดดนะ ไม่บรรยะบรรยังกันเลยแดดนะคะ พูดแล้วพูดแล้ว ไลฟ์สดไม่ได้หรอกค่ะแบบนี้นะคะร้อนจะสุกอยู่แล้ว โอ้โห พายุก็ไม่รู้จะตกวันไหนก็รออยู่นะคะ จะสิ้นเดือนเมษาแล้วก็แล้วอยู่ ยังไม่เห็นแม้แต่ฝนว่าจะมาเมื่อวานนะคะ ก็ไม่มา ก็รออยู่ ดีนะที่มีซุ้มนั่งเล่นมีอะไรนั่งเล่นข้างหลังก็ ร่มเงาค่ะ ก็นอนด้านหลังนั่นแหละ ตอนกลางวันก็นะคะ พักผ่อน อันนี้แก้วน้ำแบบสะใจเลยนะคะพ่อนิ่มทำ รอหาแต่สายมาใส่ เดี๋ยวก็หัดทำกระปุกออมสินดูนะคะ เพราะว่ามันยาวมากเลยนะไม้ ถ้าใส่เต็มนี้ก็โอ้ น่าจะได้หลายหมื่นนะคะ ถ้าเป็นใบได้เป็นแสน ถ้าใส่แบบเหรียญนี่ก็โอ้ได้ หลายหมื่นอยู่เหมือนกัน เพราะว่าอันนี้คุณพ่อ น่าจะตัดครึ่งนะคะ เนี่ย ยาวมากเลย เอามาทำแก้วน้ำ ใส่สงกรานต์โดยเฉพาะ โอ้ย งามหลายค่ะนี่ สวยมากเลย อันนี้คุณแม่ก็ รดน้ำแต่เช้านะคะ เดี๋ยวต้องหาสแลมมา ขึงนะคะไปนี้อีกนิดนึง เพราะว่า ให้มันอยู่แบบลำไรไม่ให้แดดมาก ถ้าแดดมากก็ใบกรอบนะคะ นี่ สวยจริงๆ น่าจะเกินสิบต้นนะคะ นี่ค่ะซ้ายแล้ว คุณพ่อก็คงจะเสร็จนะคะ นี่เดี๋ยวเพิ่นตัดอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ตกแต่งนะคะ ตกแต่งไม้ดัดนะคะ ก็คงจะเรียบร้อยไป เดี๋ยวจะเข้าดูสวนอยู่วันนี้สวนไผ่สวนอะไร เพราะว่าเดี๋ยวดูมันเมื่อเช้านี้เข้าไปดูแล้วคุณแม่ไปไดหญ้านิดนึง โอ้มันตายเริ่มเยอะแล้วค่ะ เหี่ยวเหลืองเพราะว่าไม่มีฝนเลยนะคะ ก็น่าสงสารอยู่ บางทีอาจจะเอาท่อที่สวนไผ่นะขึ้นมาต่อรถ มันก่อนก็ได้ค่ะนะคะ ก็คงจะประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก เอฟ ซี นะคะ ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ